อยู่แล้วแม่นบ่ บ่ ก็ผมแบบนี้ล่ะ คาดผมขึ้นไป
ไม่ ตามจริงเธอเคยเห็นไหมแบบผู้หญิงเปรี้ยวอะไรเงี้ย แบบผมสั้นๆ กับเซ็ตผม
เออ เก๋ เก๋ เก๋
ดีมาก
แล้วก็แบบแต่งหน้าแรงๆ มันอยู่ปอ
ไปฮะ สุดไปหน้ากูจะไปใส่ มันเป็นความสามารถพิเศษ
โอ้ย กูไม่มากพอว่ากูยังเป็นจริง
ทูพีซด้วย
มึงขึ้นไปมึงก็ฮ้องอันนั้นที่เมื่อคืนมึงฮ้องให้กูฟังอะ สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องทั้งหลาย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมากมายคือกะเทย ไม่นึกเลยว่าจะเกิดมาหลาย ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายจะบ่หลายเท่ากะเทย บุญไปไหนกะแตกมาอยู่โถนโถนอยู่ข้างเมรุข้างโบสถ์ พวกกะเทยทั้งนั้นเลย พวกกะเทยบ่ย้านผุบ่ย้านผี เพราะเขามีของดี ผีนี่ไปเบิดเลย กะเทยเป็นเพศอ่อนแอ อย่าได้รังแกกะเทยได้ไหม
เฮ้ย อันนี้มัน
เป็นไตเป็นหยังกะพากันมอง เห็นพวกน้องๆ เป็นแมงมองแมงหรือไง ได้โปรดสังคมเห็นใจ กะเทยนั้นไม่ใช่ใคร กะลูกหลานไทยคนไทยคือกัน มีคนถามว่าเป็นกะเทยยากบ่ กะบ่ยากเด้ค่ะ กะบ่สอบคือครู
เออ ยาวใช่ไหม
มีคนถามว่าเป็นกะเทยง่ายบ่ กะง่ายดีดีเด้ค่ะ ก็บ่ได้เปิดฝาอิชิตันได้ ขอบคุณค่ะ
ถ้ามึงท่องแม่สูตรคูณ ท่องสูตร ท่องอิหยังได้แบบนี้นะ
เธอจะขึ้นไปบนเวทีกับตีลังกา สองหนึ่งสอง สองสี่ สองหก แล้วตีลังกา
เอากูถามทีนี้มึงท่องเนี่ยครบแม่สอง